หนุ่ม เช่าช่วยคุณแม่ที่ถูกจี้ชิงทรัพย์กระชากกระเป๋า นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังปฏิพลปลายงามอายุ ยี่สิบสอง ปี ขณะไปส่งนางประภัยปลายงาม เมื่อตอนตีห้าครึ่ง คุณประภัยเนี่ยเป็นคุณแม่เป็นเจ้าหน้าที่กรมชลนะครับหลังจากคุณประภัยเนี่ยปลุกให้ขับรถไปส่งบริเวณป้ายรถเมล์ ระหว่างรามอินทรา แปดสิบสี่ถึงแปดสิบหก ระหว่างที่รอรถประจำทางอยู่ มีคนร้ายสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนใส่เสื้อแดงกางเกงยีนขาสั้นใช้อาวุธปืนจี้แม่ให้ส่งกระเป๋าให้ คุณแม่ขัดขืนถูกคนร้ายกระชากจนล้มลง ปฏิพลก็เข้าไปช่วยและต่อสู้กับคนร้ายจนถูกคนร้ายใช้ปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าใส่ครั้งแรกสองนัด แต่คุณปฏิพลก็ยังไม่ยอมหยุดจึงถูกคนร้ายกระหน่ำยิงกระสุนเนี่ยเฉี่ยวศีรษะล้มหมดสติ ช่วงวินาทีนั้น ปฏิพลบอกก็ไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่ว่าจะช่วยแม่เท่านั้น นี่ฮะส่วนคุณแม่ประภัย
คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้วันสองวันรู้สึกว่ามันผิดปกตินะคะคือเห็นคนมาวิ่งอยู่บนสะพานลอยวันนี้ก็เลยปลุกลูกชายให้ช่วยออกมาส่งแม่หน่อยจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตอนที่เกิดเหตุการณ์คุณแม่บอกทำอะไรไม่ถูกตอนแรกคิดว่าต้องเสียลูกชายแล้วเพราะว่าเห็นคนร้ายกระหน่ำยิงไม่ยั้งเลยนะคะและกระสุนก็ไปถูกบริเวณศีรษะหลังเกิดเหตุคุณแม่บอกพยายามจะขอความช่วยเหลือสำหรับรถที่ผ่านไปผ่านมาปรากฏไม่มีใครจอดรับค่ะจนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้ามาช่วยเหลือนะคะทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปคุณแม่บอกว่าได้กระเป๋ากับบัตร เอ ที เอ็ม ไปคุณแม่บอกตอนนั้นอยู่ในระหว่างตกใจเป็นห่วงลูกก็เลยไม่สามารถอายัดบัตร เอ ที เอ็ม ได้ทันนะคะ
ฟังเสียงดูไหมฮะ
ค่ะ
ปืนมา จี้ข้างหลัง เอากระเป๋ามามันจี้เลยค่ะ ทีนี้พี่ไม่ให้แบบกอดอย่างนี้เลยกอด กอดมันก็ผลักผลักแบบล้มลงไปเนี่ยก็ล้มทั้งคู่ก็นอนกันอยู่แล้วมันก็ยิงอย่างนี้เลยยิง ยิงยิงยิงอ่ะ ก็นึกว่าลูกไปแล้วเขาเห็นเลือดออกที่ศีรษะลูกอะค่ะ ก็นึกว่าแล้วตะโกนเรียกให้คนช่วยด้วย บอกช่วยด้วยช่วยด้วยก็ไม่มีใครจอดกันเลยรถที่วิ่งไปอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่รู้เขามีปืนอ่ะก็เลยกอดคุณแม่ให้เตรียมวิ่งหนีเขาก็ยิงปืนขู่มาสองนัดโป้งโป้งบอกเฮ้ยกูมีปืนนะหลังจากนั้นปุ๊บผมก็เขาก็ผลักผมกับคุณแม่ล้มลงมาที่ถนนนะฮะเขาก็วิ่งมาหยิบกระเป๋าจากจากแม่ไป ก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็ไปคว้ากระเป๋ายื้อกับเขาฮะก็มีการถีบเขาไปสองครั้งเขาก็ยิงมาครั้งหนึ่งแต่ว่า โดนโดน โดนที่พื้นฮะแล้วนัดที่สองก็ กระเป๋าก็กระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์คุณแม่ก็หล่นลงมา แล้วก็เขาก็ได้กระเป๋าไปแล้วเขาก็ยิงนัดสุดท้ายมาก็เฉี่ยวตรงเนี้ย กับพอยิงจังหวะที่เขายิงปุ๊บผมก็ล้มลงแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกตัวเลย
ตำรวจบอกนะครับว่า คนร้ายเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดเงินได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทที่ตู้ เอ ที เอ็ม ย่านหนองจอกนะครับตอนนี้ก็มาประสานเรื่องกล้องวงจรปิด นี่นะฮะ โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชมครับก็ไม่คิดอะไรนอกจากจะช่วยแม่ก่อนเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีกระสุนเก้ามมห้าปลอกตกอยู่เกลื่อนป้ายประจำทางเลยคนร้ายอาจจะจอดมอเตอร์ไซค์อยู่บริเวณนั้นเพื่อรอ จี้ชิงทรัพย์เหยื่อเพราะตรงนั้นก็เป็นจุดที่ตีห้าครึ่งก็เปลี่ยวอยู่เนี่ยนะฮะ
แต่เห็นตำรวจบอกเริ่มได้เบาะแสคนร้ายแล้วนะคะเพราะคนร้ายเอา เอ ที เอ็ม เนี่ยไปกดเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
ส่วนอีกราย